สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธราสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมากำจัดเพลี้ยแป้งกัน ซึ่งจริงๆเพลี้ยแป้งเนี่ย ผมไม่ต้องเอารูปขึ้นเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักอยู่ครับตัวขาวๆเนี่ยการจัดการเพลี้ยการกำจัดมันเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปการกำจัด ด้วยวัสดุอย่างง่ายเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยเพลี้ยแป้งมันอยู่ไม่ว่าจะเป็น มะเขือ มะละกอต่างๆเนี่ยฮะมันจะมาเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆปลูกไม่เยอะ เราจัดการที่ตัวเพลี้ยแป้งเลยเดี๋ยวผมจะพามาดูกันครับว่าจัดการกันยังไงไปซึ่งอุปกรณ์ในการใช้ ตัวจัดการกับเพลี้ยแป้งก็มีไม่เยอะครับเนี่ยกระบอกฉีด คือต้องอธิบายกับเพื่อนๆก่อนครับว่าเพลี้ยแป้งที่เราจะ กำจัดเนี่ยคือมันมีปริมาณไม่เยอะ เหมือนแบบว่าเราปลูกข้างบ้านทำสวนเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะอย่างผมทำแบบนี้ หรือว่าหน้า ร้านอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมทำแล้วมันมีเพลี้ยแป้งมาเนี่ย คือผมก็จะมีวิธีการจัดการของผมว่า จัดการกับเพลี้ยยังไง อันนี้ผมใช้ก็คือ นี่ฮะน้ำส้มสายชู ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ แต่มันไม่ใช่ว่าสำคัญตรงส่วนผสมนะครับ มันสำคัญตอนที่เราใช้ ว่าเราใช้ตอนไหนต่างหากมาดูนะครับ น้ำครึ่งลิตรเนี่ยฮะผมจะใช้นี่ประมาณ1ช้อน คือผมไม่ตวงหรอก ผมทำประจำผมก็กะกะเอา ประมาณนี้1ช้อน แล้วก็นี่ น้ำยาล้างจานครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่ไปหน่อยๆก็พอ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ให้มันไปจับกับตัว ต้นไม้หรืออะไร ออกยากจังเนาะ มันเกือบจะหมดแล้ว ผมก็งก นี่ฮะ บีบใส่ไป คือมือนึงถือกล้องมือนึงถ่ายมันก็ลำบากหน่อย นี่ฮะ เยิ้มเลยทีเดียว อันนี้ก็ใส่ไม่เยอะครับ ใส่ประมาณแค่เหมือน1ช้อนชาแค่นั้นแหละ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่า ง่ายๆครับ เพลี้ยแป้งมัน จัดการไม่ยากหรอกครับ คือตัวกำจัดเพลี้ยแป้งนี่ มันใช้ได้หลายอย่างครับ อะไรก็ใช้ได้เยอะอยู่ แต่ว่าผมเลือกตัวนี้เพราะว่า มันง่าย มันหาซื้อได้ฮะ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ไม่ดูยี่ห้อก็ได้ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ จัดการเพลี้ยแป้งมันไม่ใช่เรื่องยาก มันที่สำคัญคือมันจะจัดการได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราใช้ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเอามาก็เขย่าก่อน ส่วนใหญ่ที่เราใช้กัน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆไปใช้ตอนไหน แต่ที่สำคัญผมจะฉีดเนี่ย ฉีดบริเวณที่มีเพลี้ย ส่วนใหญ่ของผมมันจะเป็นกับมะเขือครับ คือผมไม่ได้ปลูกมะเขือเยอะหรอก ผมปลูกแค่ไว้กินเองข้างบ้านเนี่ย แต่มันอยู่ที่สวน ผมก็ ไม่ได้ไปถ่ายที่สวนให้ดู แต่จะบอกเพื่อนๆว่า ใช้แค่นี้ฮะ 1ช้อน ช้อนโต๊ะ 1ช้อนชา ครึ่งลิตร มันจะ ผมเอาไปใช้ก็คือกับมะเขือกับ มะละกอส่วนใหญ่มันจะเป็นอยู่2อย่าง ใช้แค่นั้นครับแต่สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ทำสวนเป็นขนาดสวนขนาดใหญ่อย่างปลูกฝรั่งอย่างเงี้ย คือแล้วมีเพลี้ยแป้งเยอะอันนี้ผมแนะนำว่าให้ไปกำจัดมดเลยครับไม่ต้องกำจัดเพลี้ยครับเพราะว่ามันเยอะมาก ถ้ามันเยอะกำจัดมดมดมันจะไม่คาบเพลี้ยขึ้นไป ในส่วนของตรงนี้อ่ะดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนำใช้ได้ครับส่วนใครมีวิธีที่แตกต่างอะไรยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามาครับแลกเปลี่ยนกันแต่ที่สำคัญนะครับเวลาไปฉีดตอนแดดร้อนๆเลยครับเพราะว่ามันจะไปทำลายพวก ผิวของเพลี้ยเขาจะได้ตายทันทีเลย มันจะเห็นผลกว่าที่เราฉีดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นฉีดตอนแดดออกร้อนๆเลยนะฮะดีที่สุดเลยครับผมแนะนำแบบนี้เพราะผมทำแบบนี้แล้วได้ผลก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ให้เพื่อนได้ดูเพราะว่าแค่เรื่องเพลี้ยแป้งนิดๆหน่อยๆจัดการได้ครับไม่ต้องไปซื้อสารเคมีอะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวายเลยเอาของในครัวเนี่ยฮะใช้ได้หมด แต่ข้อเสียของเขาก็มีนะครับคือ ถ้าเราฉีดเวลาฉีดเนี่ยผมแนะนำให้ฉีดตอนกลางวันนะครับแต่ถ้าไปฉีดโดนใบเนี่ยและฉีดในปริมาณที่มากจนแบบเปียกโชกเลยเนี่ยฮะมันจะทำให้ใบของต้นพืชแล้วเนี่ยไหม้ได้ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆใช้ก็ระมัดระวังนิดนึงครับพยายามฉีดเล็งที่ตัวเพลี้ยมากกว่าที่จะไปโดนใบเพราะว่าไม่อย่างนั้นอย่างผมเคยเจอบางที เรานึกว่าเพลี้ยมันเกาะกันเยอะแล้วฉีดหนักเกินไปเนี่ยมันทำให้ใบของพืชเราเนี่ยไหม้ได้ครับตรงนี้ก็ ระมัดระวังกันนิดนึงครับผมพยายามฉีดที่ตัวเพลี้ยแล้วก็ไม่ต้องฉีดเยอะมาก คือฉีดเบาๆดูถ้าเกิดเขาไม่ตายวันหลังมาเราค่อยซ้ำอีกทีนึงครับเพราะว่าถ้าเราฉีดเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ ใบของพืชเนี่ยไหม้ได้ตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ